น้ำผึ้งเมืองเหนือแท้ๆ ใส่ในปังสังขยาใบเตย หรือจิบคู่กับน้ำชาร้อนแบบใต้ จะช่วยเพิ่มความหอมหวานแบบธรรมชาติได้ยังไง แล้วทำไมถึงกินแล้วรู้สึกดีจังนะ ไปหาคำตอบกัน สุภา BeeFarm วันนี้ ผมจะชวนทุกคนมาลองจับคู่น้ำผึ้งเมืองเหนือ กับของกินที่หลายคนคุ้นเคยกันบ้างดีกว่าครับ เมนูง่ายๆ แต่พอใส่น้ำผึ้งแท้เข้าไปแล้ว มันไม่ใช่แค่อร่อยขึ้นนะ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างเพิ่มเข้ามาเลยครับ หนึ่ง ปังสังขยาใบเตยกับน้ำผึ้ง ขนมปังนุ่มๆ กับสังขยาใบเตย หวาน มัน หอม แต่พอราดน้ำผึ้งแท้ของเราเข้าไป กลิ่นใบเตยจะชัดขึ้นเลยครับ เหมือนน้ำผึ้งมันช่วยดึงกลิ่นธรรมชาติออกมาอีกชั้นหนึ่งเลยนะ แถมยังลดการใช้น้ำตาลขัดขาวได้อีก เพราะน้ำผึ้งหวานแบบไม่แสบคอ กินเพลิน ไม่รู้สึกผิดแน่นอนครับ สอง น้ำชาร้อนแบบใต้กับน้ำผึ้ง คนใต้หลายคนชอบชาร้อนตอนเช้า แต่ถ้าแทนน้ำตาลด้วยน้ำผึ้งเมืองเหนือ กลิ่นชาจะนุ่มขึ้น หอมขึ้น แล้วก็ละมุนกว่ามากครับ ไม่ใช่แค่รสชาติ แต่ยังช่วยเคลือบคอด้วย ใครเสียงแหบๆจิบแล้วสบายคอเลย วันนี้คุณกินน้ำผึ้งหรือยังครับ บ๊ายบาย